เอโย what's up bro ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบถุงมือผู้รักษาประตูนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำงานพรีวิวนะครับ ซึ่งก็เคยพรีวิวไปแล้วแหละ แต่ก็ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวเก่าไฮบริดนะครับ แล้วก็จะมีตัวเปรียบเทียบที่เป็นตัวใหม่นะครับ ก็ตัวนี้ก็มีชื่อรุ่นว่า Adidas Predator จี แอล Pro Hybrid นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเดียวกับที่พี่ตองนะครับ กวินธรรมสัจจานันท์นะครับ ใช้นะครับในการทำการแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติแล้วก็ท่าเรือนะครับ
การท่าเรือเหรอวะ
ท่าเรือ
อ๋อโอเคครับ
<laughs> นะครับ อ่า กล่องนะครับ กล่องก็ แพคเกจจิ้งเป็นกล่องนะครับ วัสดุก็ไม่ได้ อย่างที่บอกไปกล่องมันพกพาลำบากมากนะครับ อยากได้เป็นซองมากกว่า แต่ก็พอเข้าใจนะ เพราะว่าถุงมือมันมีความยาวค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องใช้เป็นกล่อง อันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัว body นะครับ body ข้างหลังเนี่ยเป็นผ้าถักนะครับ เป็นผ้าถักนะครับ เหมือนผ้าถัก อืม ก็ใส่ แต่ข้อเสียของมันที่ผมบอกทุกคลิปนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ตัวข้อเสียที่เป็นตัวเนี้ยโลโก้มันนะครับ มันค่อนข้างไปง่ายเวลาหนามหลุดนะครับ แล้วก็คือหนามหลุดแตกก็คือโลโก้ก็ไปนะครับ เหมือนกับรองเท้าเดะเลยนะครับ รองเท้าก็เป็นนะครับ อ่า แต่ข้อเปรียบเทียบคือตัวใหม่เนี่ยจะโอเคกว่านะครับ โลโก้มันจะฝังเข้าไปข้างในนะครับ มันจะไม่มีการแตกนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้เลือกบอลตัวไหนสวยกว่า ผมชอบการที่เป็นแบบนี้ แต่ข้อเสียคือมันอย่างเงี้ยครับ มันหลุดง่ายนะครับ แล้วก็คือนิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งผมชอบตัวใหม่มากกว่านะครับ มันจะดูไฮบริดครบทุกนิ้วนะครับ ไฮบริดมันจะดูครบทุกนิ้วเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็คือเป็น over thumb นะครับ แล้ว over มาครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ ก็ข้อเสียมันก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็คือการที่มันใส่ยากด้วยนะครับผมใส่ยากข้อมือขยายไม่เยอะนะครับ อ่า body ก็อย่างที่บอกไปเป็นผ้าถักเนาะ แล้วก็ Adidas อยู่ตรงนี้นะครับ โลโก้ แล้วก็มีคำว่า Predator นะครับ อ่า โฟมนะครับ โฟมเป็น URG สองจุดศูนย์ หรือว่า Unrivaled Grip นั่นเองนะครับ ก็คือมันก็คือโฟมตัวท็อปแล้วนั่นแหละ แต่ว่าผมก็จะบอกทุกครั้งนะครับ ว่ามันก็จะมี หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ ไม่เหมาะจริงๆนะครับ เอ่อ หนึ่งจุดศูนย์ มันค่อนข้างไปง่ายนะครับ เพื่อนผมเอาไปใช้ครึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็คือถลอกแล้วอ่ะ ซึ่ง สองจุดศูนย์ เนี่ยมัน มันเอาไปใช้มา สองสาม แมตช์ยังไม่ถลอกเลยนะครับ ก็ เลือกซื้อเอานะครับ ส่วนกัสเซ็ตก็เป็นผ้านะครับ ผ้า อ่า โอเค นะครับอ่าเราเรื่องหน้าโฟมอีกนะครับ การตัดเย็บเป็นการตัดเย็บแบบ HYBRID CUT นะครับ เป็นนิ้วแบนนะครับ อ่านะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นอ่า Positive นะครับ เห็นไหมเป็นเห็นตะเข็บเลยนะครับ แต่พอมานิ้วนิ้วกลางนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Negative cut แล้ว เป็นการซ่อนตะเข็บไปแล้วอ่า เห็นไหม โอเค อาจจะไม่เห็นนะ แต่ว่าผมก็จะพยายามให้มันเห็นแล้วกันนะครับ นิ้วนะครับ ก็มันก็จะกระชับทุกนิ้วเลยด้วยความเป็นไฮบริดมันก็จะเหมือนมีอะไรมา มาจับนิ้วเราอะ่ะเหมือนเหมือนมีอะไรกำรัดนิ้วเรานะครับ แต่ยกเว้นนิ้วโป้งนะ เพราะมันเป็นแค่ wrap over ไง แต่ตัวเนี้ย คือให้ความกระชับกับทุกนิ้วเลยนะครับผม อ่า ก็ประมาณนั้นนะครับ ข้อมือนะครับก็ ใส่ยากพอสมควรนะ อย่างที่บอกไป นะครับสำหรับตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่า จุดข้อสังเกตนิดนึงก็คือว่าโฟมตัวนี้นะครับ จะยาวกว่าเห็นไหม จะมี เวลาใส่อะมันจะจับล้วงเข้าไปข้างในครับ มันจะล้วงจับใส่ได้โอเคนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็ใส่ง่ายกว่าก็จริง แต่ก็ ก็จับถึงโฟมไม่ค่อยได้นะครับ มันก็ ยัดมันใส่ง่ายใส่ยากคนละแบบกันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
言葉にするのも形にするのもそのどれもがおぼつかなくって、ただ目を見つめた。するとあなたはふっと優しく笑ったんだ。